สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ อี พี นี้นะครับผมจะมาแบ่งปันวิธีการไล่หาสายไฟ กันแบบละเอียดนะครับสำหรับสวิตช์กุญแจ Yamaha yl ทู อันที่พี่ๆได้เห็นนี้นะครับ รถคันที่ผมได้ทำไปเนี่ยนะครับจะมีการไล่นะครับหาสายไฟในแต่ละตำแหน่งต่างๆของสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่าในแต่ละเส้นนะครับว่า สายไฟสีไหนเส้นไหนนะครับที่จะเอาไฟเข้านะครับและสายไฟสีไหนเส้นไหนที่จะเอาไฟออกนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้พี่ๆได้รับชมและทำตามกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝาก พี่ๆกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ก็สวิตช์ตัวนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าจะมีสายไฟออกมานะครับทั้งหมดก็ สอง สี่ หก แปด แปด เส้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเราไม่รู้เลยนะครับว่าในแต่ละเส้นเนี่ย มันจะใช้ในการต่อยังไงนะครับ แล้วก็ สวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถ เอ่อ เปิดไฟหน้าได้ด้วยนะครับมันมีทั้งสวิตช์ อยู่ สองแก๊กนะครับก็จะมีแก๊กที่หนึ่งนะครับ แก๊กที่หนึ่งจะเป็นตำแหน่ง on นะครับแล้วก็แก๊กที่สองนะครับจะเป็นตำแหน่งเปิดไฟหน้านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสวิตช์ตัวนี้นะครับจะต้องมีไฟสองระบบเข้าไปนะครับ ระบบแรกก็คือไฟสิบสองโวลต์จากแบตเตอรี่นะครับอีกระบบหนึ่งก็จะเป็นไฟ ของเครื่องนะครับที่ถูกผลิตออกมาจาก ขดลวด ข้างเครื่องนะครับหรือล้อแม่เหล็ก นะครับหรือแมกนีโตอะไรเนี่ยที่เราเรียกกันเนี่ยนะครับหรือง่ายๆคือไฟเครื่องอ่ะที่วิ่งตามรอบนะครับเพื่อที่จะมาเปิดไฟหน้าและเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า สายไฟเส้นไหนที่จะเอาเข้านะครับ อ่า อันนี้ อันนี้ผมได้ทำการเขียนแบบขึ้นมานะครับให้พี่ๆนะครับหากระดาษขึ้นมาจดนะครับ เวลาการไล่สายไฟจะต้องมี กระดาษจดไว้นะครับว่าเส้นไหนสีไหนที่จะเอาออกนะครับสายไฟเส้นไหนที่จะเอาไปทำอะไรนะครับสีนี้ไปทำอะไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องมีมัลติมิเตอร์กันก่อนนะครับ มัลติมิเตอร์อย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ทำการเซตนะครับไปตำแหน่ง ตัวเช็คความต่อเนื่องนะครับ ความต่อเนื่องว่ามีการต่อเนื่องหรือเปล่านะครับก็ลอง test กันก่อนเนาะนะครับต่อเนื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา ดูกัน พร้อมๆกันเลยนะครับวิธีการไล่หานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ทำการ ลองนะครับในแต่ละตำแหน่งนะครับ มาที่ตำแหน่ง on ที่สุดนะครับ หรือปิดเลยนะครับตำแหน่ง off อ่าตำแหน่ง off เนี่ยนะครับ มีไฟคู่ไหนต่อกันบ้างนะครับ เราจะต้องเช็คทุกตำแหน่งนะครับ วิธีการไล่หาเนาะเพื่อที่เราจะได้เขียนไดอะแกรมออกมาได้นะครับ แล้วก็สายไฟเส้นไหนนะครับ เป็นสายไฟที่ใช้ในการลงกาวนะครับ อันนี้ อี พี ที่แล้วนะครับ ถ้าพี่ๆติดตามตั้งแต่คลิปแรกนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้ดูเนี่ยนะครับ สายไฟเส้นสีดำของเราเนี่ยนะครับ จะเป็นสายไฟที่ใช้ในการดับเครื่องยนต์นะครับ สายไฟเส้นนี้เราได้ทำการหาไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าสายไฟสีดำเส้นนี้นะครับ คือสายไฟดับเครื่องนะครับ เราอาจจะเขียนไว้เลยนะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ สายไฟเส้นนี้เอาไว้ต่อดับเครื่องยนต์นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเราไล่สายอื่นนะครับ อ่ามาดูกันเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ดูแล้วเป็นแน่นอนนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆแบบของผมนะครับ อ่าไล่ความต่อเนื่องนะครับ วิธีการไล่นะครับ เราก็ไล่หาทุกเส้น ตอนนี้เราเปิดอยู่ในตำแหน่ง off นะครับ เราต้องไล่หาเลยนะครับ สีดำนี่เราไล่แล้วใช่ไหมสีดำนี่คือคืออะไรครับ เป็นตำแหน่งของการดับเครื่องนะครับ เราก็ไม่ต้องไล่เนาะ นะครับ อันนี้เราไล่สีอื่นนะครับ เราพยายามจับคู่นะครับ สี เหลืองนะครับ สีเหลือง ไล่หานะครับ ไปสีน้ำตาลนะครับ สีฟ้านะครับ มี สองเส้นนะครับ สีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้าเรียกสีน้ำเงินก็ได้นะครับ สีเขียว สีขาว นะครับ ในตำแหน่งนี้หรือ off เนี่ยนะครับ ไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เราเลื่อนมาที่ตำแหน่งอื่นนะครับ ตำแหน่งของ on นะครับ ตำแหน่งของ on เนี่ยมีไฟอะไร หรือสายไฟคู่ไหนมีความต่อเนื่องกันบ้างนะครับ เราก็ทำการไล่เลยนะครับ จากสีเหลืองนะครับ อันนี้เช็คความต่อเนื่องของตัวตัวมัลติมิเตอร์ก่อนนะนะครับ อ่า สีน้ำตาลไม่ต่อเนื่องนะครับ สีฟ้าไม่ต่อนะครับ สีแดงไม่ต่อ สีน้ำเงินไม่ต่อ สีเขียวไม่ต่อ สีขาว นะครับ ไม่ต่อ แสดงว่าคู่สีเหลืองนะครับ ไม่มีใครต่อกับคู่สีเหลืองเลยนะครับ เราทำการเปลี่ยนนะครับ มาสีน้ำตาลนะครับ อ่าสีน้ำตาลนะครับ เช็คความต่อเนื่องนะครับอ่า สีน้ำตาลคู่กับสีอะไรบ้างนะครับ สีเหลืองไม่ต่อนะครับ สีฟ้าไม่ต่อ อ่าสีแดงต่อนะครับ สีน้ำเงินไม่ต่อ สี เขียวไม่ต่อนะครับ สีขาว ไม่ต่อ นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ต่อกับสีแดงนะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผม เช็คชัวร์นะครับ เราจะทำการ off อ่า ตอนนี้เราต้องถามในใจเราก่อนนะครับว่ารถเราเนี่ยนะครับ มันมี ไฟอยู่สองระบบถูกไหมเป็นไฟที่จะเอาไปใช้ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จะกำหนดให้อยู่ในตำแหน่ง on นะครับ ผมให้ นี่นะครับ อันนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ในตำแหน่งนี้นะอ่า ไฟ นะครับ สิบสอง โวลต์ นะครับ จากแบต ส่วน ตัวนี้นะครับ ไฟเครื่องนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ไปทำอะไรนะครับ เอาไปเปิด ไฟเลี้ยวนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เปิดเสียงแตรนะครับ เปิดไฟเบรก เปิดไฟเกียร์ N นะครับ ส่วนไฟ เครื่องนะครับ ไฟเครื่องผมเรียกง่ายๆเลยเนาะ ไฟเครื่องยนต์นะครับ ไฟเครื่องยนต์เอาไปทำอะไร เอาไปเปิดไฟหน้า นะครับ เอาไปเปิด ไฟหน้า ไฟต่ำ ไฟสูง นะครับ ไฟเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ไฟ หรี่ที่อยู่ท้ายนะครับ ไฟเครื่องเนี่ยนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งเปิดไฟหน้า นะครับ ส่วนตำแหน่งนี้ตำแหน่ง on ถูกไหมครับ ตำแหน่งนี้คือตำแหน่ง off นะครับ หรือตำแหน่งปิด อ่า ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราเช็คตำแหน่ง on อยู่นะครับ ตำแหน่ง on เราจับได้ว่าคู่สีน้ำตาล นะครับ กับคู่สีแดงนะครับ คือไฟเข้า นะครับ เราลองดูนะ ถ้าผมกดไปที่ on นะครับ แล้วถ้าผมกดไปที่ไฟหน้าตำแหน่ง on ต้องไม่ดับด้วยถูกไหม อ่า อันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเปิดไปตำแหน่ง on แล้ว พอเปิดตำแหน่งไฟหน้าปุ๊บ ไอไฟเลี้ยวไฟแตร อะไรต่างๆเนี่ย มันใช้งานไม่ได้ อันนี้ถือว่าเราจับคู่ผิดนะ นะครับ เราต้องเช็คให้ชัวร์นะครับ ก็คือต่อขั้วสีน้ำตาลนะครับ ไฟเข้าสีน้ำตาลนะครับ ออกสีแดง อ่าลองเช็คทีนะครับ กด on นะครับ แล้วกดเปิดไฟหน้าต้องไม่ดับด้วยเนาะ อ่า เห็นไหมอันนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ คู่นี้ใช้ได้นะครับ คู่นี้ใช้ได้ อ่า เก็บไว้ในใจก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ อ่า คราวนี้เราได้ เราได้แล้วใช่ไหมเราก็ทำการเขียนเข้าไปเลยครับ เส้นสีน้ำตาลนะครับ คือไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาปากกาดำก็ได้ นะครับ ผมจะเอาไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้าตัวนี้ นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เข้า นะครับพี่ๆต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าเส้นสีน้ำตาลเลยครับ เส้นสีน้ำตาลของไฟสวิตช์ yl2 สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์แท้นะครับสวิตช์แท้ของ Yamaha นะครับสายไฟจะต้องได้สีนี้จริงๆเลยนะครับจะไม่ใช่สวิตช์เทียมนะฮะถ้าสวิตช์เทียมสีอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมแนะนำว่าให้มาดูคลิปนี้แล้วก็ทำการไล่สายไฟก่อนดีกว่านะครับเพื่อความชัวร์ นะครับส่วน สายไฟที่ ที่จะเอาไฟออกไปใช้นะครับก็คือสายไฟ เส้นสีแดงนะครับอันนี้เอา สิบสอง โวลต์ออกไปใช้นะครับ เอาไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ออกไป นะครับใช้งานนะครับใช้งาน อ่า โอเคไหมอ่ะคราวนี้เราไล่ต่อเนาะ นะครับ เราไล่ต่อคราวนี้เราไล่สีน้ำตาลเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ไล่สีน้ำเงินนะครับ นะครับในตำแหน่งนี้ มีอะไรต่ออีกไหมอ่าสีน้ำเงินต่อ นะครับ สีน้ำเงินคืออะไรเดี๋ยวลองดูนะครับ มันใช่ไหม นะครับในตำแหน่ง on เนี่ย ไฟสีน้ำเงินติด อันนี้ตำแหน่ง on นะอ่ะ อ้าวติดหมดเลยนะครับ อ่านะครับปิดก็ติดนะครับ on ก็ติดเปิดไฟหน้าก็ติดนะครับอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับไม่ใช่ นะครับ อ่าคราวนี้แดงนะครับ แดงก็ไล่นะครับ อืม นะครับ อ่าแดงก็ไล่กับน้ำตาลอ่ะก็เจอน้ำตาลอยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น้ำเงินนะครับก็ไล่ นะครับ ก็ไล่สีนี้อันนี้ไม่ใช่เนาะนะครับ อันนี้เราอยู่ในตำแหน่งอะไรดูก่อน on เนาะนะครับตำแหน่ง on อ่ะไม่ติดนะครับ เส้นสีนี้ นะครับไม่ติด ไม่ติดไม่ติดโอเค นะครับตอนนี้เราได้ตำแหน่งของไฟ on แล้วที่จะเอาไปใช้นะครับก็คือชัวร์แล้วว่าเป็นคู่นี้แน่นอนนะครับไฟเข้าสีน้ำตาลนะครับออกสีแดง นะครับต่อไปเราจะ ไล่หาขั้วไฟสี สวิตช์ไฟหน้าเวลาเราเปิดนะครับว่าจะเอาไฟเครื่องเข้าเส้นไหนนะครับให้ทำการเปิดไปสุดเลยนะครับ เปิดไปสุดเลยแล้วหากันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสีดำยกเว้นไว้นะครับสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะหาอีกก็ได้นะนะครับเพราะว่าเพื่อความชัวร์แต่จริงๆก็ไม่ใช่แล้วนะครับสีเหลืองกันก่อนนะครับ สีเหลือง อ่า สีเหลืองคู่กับสีน้ำตาลไหมไม่คู่นะครับ เอสีเหลืองคู่กับสีน้ำเงินนะครับไฟติดนะครับ ถ้าสีน้ำเงินนี่ก็ใช่นะครับเขียวไม่ได้นะครับ ขาว อ่า ไอ้ที่ร้องๆเนี่ยเราต้องดูนะครับ อ่าคราวนี้เหลืองนะคู่กับน้ำเงิน มันใช่ไหมลองดูครับ ทำการปิดนะครับ อ่า ได้นะครับ นี่ตำแหน่งปิดนะ on นะครับ สตาร์ทเครื่องได้ใช่ไหมสตาร์ทเครื่องได้ เปิดแตรได้ เปิดไฟเลี้ยวได้ พอเปิดไฟหน้า อ่า ติดนะครับ คู่นี้ใช้ได้นะครับ ไฟสีนะครับ สายไฟสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับ ใช้ได้ และอันนี้ล่ะ อันนี้มันเหมือนจะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ เห็นไหมนี่ เปิดไฟปิดนะ เปิด on นะครับ เปิดไฟหน้า อ่ะ ได้นะครับ ปิด ปิดไฟหน้า เปิดไฟหน้า อ่ะ นะครับ นะครับ เกือบจะชัวร์แล้วนะครับ สายไฟสีน้ำเงินนะครับ สองเส้นนี้มันเหมือนจะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ขอต่อเป็นเส้นเดียวกันนะครับ แต่จริงๆเราใช้เส้นเดียวก็ได้ เราไม่ต้องใช้สองเส้นก็ได้นะครับ อ่า สายไฟสีน้ำเงินนะครับ ออกไปหาสีเหลืองนะครับ อ่า คราวนี้เราไล่นี้เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาไล่สีอื่นต่อนะครับ ดูดินะครับ สีน้ำตาลเกี่ยวไหม ลองดูดินะครับ อ่า น้ำตาลก็ยังคู่กับแดง อันนี้เราไล่ไปแล้วใช่ไหม ถ้าไล่เลยไปแล้วนะครับ ผมขอไม่ เราไม่ต้องไล่สองสีนี้แล้วนะครับ อ่า เรามาไล่สีน้ำเงินก็ไม่ต้องไล่แล้วถูกไหม เราไล่สีแดงต่อ อ่า สีแดงเราไล่แล้วนะครับ เราก็มาไล่สีอะไรครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวต่อกับคู่อื่นไหมนะครับ เวลาเปิดไฟหน้านะครับ ไม่ต่อนะครับ สีเขียวไม่ต่อนะครับ คราวนี้สีขาวสุดท้ายนะครับ เอานี้ก็ได้นะครับ สีขาว อ่า สีขาวต่อเหลืองนะครับ สีขาวต่ออะไร อ่า ต่อน้ำเงินเหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูสีขาวต่อเหลืองนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ เราก็ลองปิดเลยนะครับ เปิดนะครับ นะครับ on อันนี้ปิด on เปิด อ่า อ่า นะครับ คู่นี้ก็ได้นะครับ อ่า นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ สีอะไรนะครับ เมื่อกี้ที่คู่ขาว สีน้ำเงินก็ต่อนะครับ แดง น้ำเงิน เขียว ครับ ไม่ต่อนะครับ ตอนนี้มีสี น้ำ สีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ย ต่ออยู่นะครับ ลอง on นะครับปิดไฟหน้าเปิดไฟหน้า อ่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหม อ่า สำหรับไฟเครื่องยนต์นะครับที่เราจะ เอาไฟเครื่องยนต์เข้านะครับผมจะเอาเข้าเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้นไหนก็ได้นะครับเส้นนี้ก็ได้หรือเส้นนี้ก็ได้นะครับ อ่าเอาเข้าเส้นนี้นะครับส่วนออกนะครับเราจะเอาออกเส้นสีเหลืองนะครับ หรือขาวก็ได้นะครับ เนี่ยสีเหลืองอาจจะเอาไปต่อ ไฟหน้า นะครับส่วน สี ขาวเราอาจจะไปต่อไฟหรี่หรือเราจะไม่ใช้สีขาวเราจะใช้สีเหลืองเส้นเดียว เพื่อจะเอาไฟเครื่องออกก็ได้นะครับอันนี้ แต่เราก็ต้องไปทำการ จ้ำที่จุดนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาออกไปแยกไปแตกสาขาไปอีกนะครับ หรือเราจะนะครับ ออกสีเหลืองออกสีขาวทั้งคู่เลยก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราลองเทสดูนะ นะครับปิดไฟหน้าเปิดอ่าเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกัน อ่าปิดไฟหน้าเปิด ถ้าปิดทั้งหมดจะต้องดับหมด ถ้าเปิด on นะครับ เปิดไฟหน้าอ่าโอเค นะครับจบแล้วนะครับวิธีการไล่ สำหรับตัวนี้เราก็ทำการเขียนไว้นะครับว่า ไฟเครื่องยนต์นะครับ ไฟเครื่องยนต์นะครับ ไฟเครื่องยนต์ เข้า ที่สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ออกนะครับออก อันนี้คือ เอาไฟ เครื่องยนต์นะครับ นะครับออกไปใช้งานนะครับ ไปใช้งาน สีนี้ก็ เหมือนกันนะครับนี่ ก็คือเอาไฟเครื่องยนต์ออกไปใช้งานนะครับ ส่วนสีฟ้านี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับสีเขียวก็ไม่ต้องใช้นะครับ เป็นการซ้ำกัน นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับที่ผมได้ต่อไปก็จะประมาณนี้นะครับวิธีการ ไล่หา สายไฟสวิตช์กุญแจแล้วก็กำหนด ไฟเครื่องยนต์เข้าเส้นไหนนะครับออกเส้นไหนแล้วก็ไฟแบตเตอรี่นะครับเข้าเส้นไหนออกเส้นไหนนะครับก็จะประมาณนี้พี่ๆนะครับก็สามารถนำวงจรนะครับแล้วก็ขั้นตอนการไล่สายไฟแบบนี้นะครับไปใช้งานกับรถพี่ๆได้เลยนะครับ ก็ถ้ามี ตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยที่ต้องการสอบถามนะครับก็สามารถ คอมเมนต์นะครับหรือทักไปที่ ไลน์ แอดนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับวงจร สวิตช์กุญแจ yl2 นะครับก็ขอจบวิธีการไล่แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ